เตรียมพบกับความมันครั้งประวัติศาสตร์ที่พร้อมสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลกกับศึก ONE 170 ที่จะกลับมาระเบิดความมันขั้นสุดอีกครั้งณ Impact Arena เมืองทองธานีในวันศุกร์ที่ 24 มกราคม 2568 เริ่มคู่แรกเวลา 19:30 น.โดยศึก ONE 170 ได้เผยโฉม 2 คู่มวยนัดหยุดโลกออกมาเรียกน้ำย่อยเป็นที่เรียบร้อยโดยคู่แรกเป็นการเปิดศึกรีแมตช์ของ 2 สุดยอดนักสู้มือพระกาฬ ระหว่างตะวันฉายพีเคแสนชัยแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอนด์เตรียมป้องกันบัลลังก์สมัยที่ 4 จากคู่ปรับเก่าซุปเปอร์บอนซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทเฉพาะกาลร่วมด้วยซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทและคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์เตรียมกลับมารั้งบัลลังก์มวยไทยสมัยแรกสุดชีวิตจากผู้ท้าชิงอันดับ 2 ของ ranking อย่างนิโคคาริโรกำปั้นจอมเลือดเดือดจากสกอตแลนด์สำหรับตะวันฉายและซุปเปอร์บอนก่อนหน้านี้ทั้งคู่เคยประชันฝีมือกันมาอย่างดุเดือดแล้วหนึ่งครั้งในศึก ONE ลุมพินี 46 เมื่อเดือนธันวาคม 2566 และเป็นฝั่งตะวันฉายที่สามารถรักษาเข็มขัดเอาไว้ได้หวุดหวิดจากการเฉือนชนะคะแนนเสียงข้างมากหลังจากนั้นตะวันฉายยังคงรักษาผลงานระดับสูงเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการป้องกันบัลลังก์มวยไทยสมัยที่ 3 เอาไว้ได้จากการเบียดชนะคะแนนเสียงข้างมากเหนือโจณัฐวุฒิในศึก ONE 167 เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาขณะที่ซุปเปอร์บอนหลังจากพลาดคว้าบัลลังก์มวยไทยไฟต่อมาจึงเบนเข็มขัดไปกระชากบัลลังก์คิกบ็อกซิ่งเฉพาะกาลมาครองด้วยการเอาชนะคะแนนเอกฉันท์มารัตกิกอเรียนจอมอึดจากอาเบเนียในศึก ONE ลุมพินี 58 เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาและล่าสุดงัดฟอร์มเก่งสับศอกน็อกยกแรกโจณัฐวุฒิในกติกามวยไทยในศึก ONE ลุมพินี 81 เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาจนทำให้ได้รับสิทธิ์ขึ้นท้าชิงบัลลังก์มวยไทยเป็นหนที่ 2 ในครั้งนี้และลุ้นสร้างประวัติศาสตร์ขึ้นแท่นกลายเป็นแชมป์โลก ONE 2 กติกาคนต่อไปด้านซุปเปอร์เล็กไฟล่าสุดในศึก ONE 168 เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาโชว์พิษสงเพลงศอกปิดเกมน็อกโจนาธานแฮกเกอร์ตี้อย่างรวดเร็วเพียงแค่เวลา 49 วินาทีของยกแรกพร้อมกระชากเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทมาพาดบ่าเป็นเส้นที่ 2 ต่อจากแชมป์คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทได้อย่างยิ่งใหญ่ครั้งนี้ซุปเปอร์เล็กพร้อมขึ้นสังเวียนทำหน้าที่ป้องกันบัลลังก์มวยไทยครั้งแรกโดยจะต้องดวลเดือดกับผู้ท้าชิงฟอร์มแรงอย่างนิโคคาริโรนักสู้ไร้พ่ายจากสกอตแลนด์ดีกรีเจ้าของเก้าอี้เบอร์ 2 ของ ranking ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทที่ความมั่นใจกำลังพุ่งสุดขีดจากผลงานการเผด็จศึกคู่ชกฝีมือฉกาจ 4 ไฟรวดโดย 2 คู่ชูโรงที่เปิดเผยออกมาเป็นการเรียกน้ำย่อยเพียงเล็กน้อยในศึก ONE 170 เท่านั้นหลังจากนี้ยังจะมีการประกาศคู่มวยเพิ่มเติมอีกมากมายห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงสำหรับศึก ONE 170 คู่แรกจะเริ่มเวลา 19:30 น.รับชมการถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง 7 HD เริ่มเวลา 20:30 น.เป็นต้นไปครับ